ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันเช้าๆตอนสายๆนะทุกคนไม่ใช่เช้าๆหรอกเพราะว่าทีมช่างก็มาประมาณ 10 โมงนะคะ ทุกคนค่ะแดดก็เริ่มออกแล้วเนาะวันนี้เมื่อเช้าอากาศครึ้มๆนะแบบว่าวันนี้แดดออกเขาก็ทำไปได้สักพักแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มแบบว่าวันแรกที่เราถ่ายให้ดูยังไม่ได้มีหน้าต่าง แล้วก็ยังไม่ได้มีประตูข้างหน้าเนาะทุกคนมีแค่ประตูข้างหลัง แล้วก็เขาก็ใส่สังกะสีไว้แบบนี้นะคะ แล้ววันนี้เขาก็เลยมาใส่หน้าต่าง แล้วก็มีข้างหน้ากันสาดด้วยนะคะ ทุกคนคะเบลไม่แน่ใจว่ามันจะกันฝนได้ดีไหม ถ้าฝนตกลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เบลอาจจะทำไว้เป็นแบบร้านค้าที่แบบว่าเก็บพวกเตาแก๊สหรือมันจะเป็นพวกกระทะที่ว่าพวกจานพวกขนมมันก็จะอยู่ในนี้นะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้ไปเก็บของมีค่าอะไรหรอก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้คอมเมนต์กันมาแบบว่าเยอะมากๆเนาะเบลก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงเบลแล้วก็ตักเตือนมากันเยอะมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเบลจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูในร้านกันก่อนว่าที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะเปิดประตูเข้ามาแรกก็จะมีที่คล้องกุญแจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นหน้าต่างแล้วก็จะมีที่ล็อกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ข้างหน้าที่เบลอยากได้เนาะทุกคนเขาก็จะใส่ไม้ไว้ให้แบบนี้เนาะแต่ในร้านมันก็จะพอดีกับความสูงของเบลที่จะยืนเห็นลูกค้านะคะ แต่หน้าบ้านคือเราต้องใส่ดินเพิ่มทุกคนค่ะเบลอ่ะจะเทดินเพิ่มอยู่แล้วนะคะ คือเบลไม่ได้เทแค่นั้นถามว่าเทแค่นั้นได้ไหมแต่เราตัวเราเองอ่ะเราเป็นคนเลือกความสูงเองแล้วไม่ใช่ช่างเป็นคนทำให้เบลเป็นคนเลือกความสูงเองเบลก็กลัวว่ามันจะต่ำมันต่ำแล้วมันแบบว่าถ้าดินมันยุบลงหรือมันหลายอย่างเนาะเราเองก็ไม่ใช่ช่างเราเองนี่แหละ ที่เป็นคนเลือกความสูงนะคะ มันอาจจะสูงไปอันนี้ก็จริงนะคะ ทุกคนค่ะเบลจะเทดินข้างหน้าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะให้เขามาเทดินแล้วก็จะเอาหินสีฟ้าหินสามสีนะมาเทข้างหน้า ให้เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้มันแฉะเกินไปเวลาที่ฝนตก เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกบ้างนะคะ เนี่ยอันนี้มันก็สูงก็จริงนะ แต่เบลเองก็ถามว่าอยากตัดกำแพงลงอีกไหม ถ้าตัดมันก็ได้ แต่ว่าเราต้องตัดขาของที่ว่าตัวที่เขายึดกับปูนซีเมนต์ออกด้วยนะทุกคนมันค่อยจะ balance กับ กับตัวไอเนี่ยเบลว่าเพราะว่ามันอันนี้มันไม่มีที่ยึดใช่ไหมทุกคนแต่เราเสริมดินเข้าไปมันก็โอเคทุกคนเสริมดินเข้าไปแล้วก็แต่งทางเข้าให้มันสวยงามสีของร้านอาจจะดูไม่โดดเด่นสะดุดตาเท่าไหร่นะคะแต่เบลอะคิดไว้ในใจอยู่แล้วทุกคนว่าเบลอะจะตกแต่งร้านนะคะทุกคนค่ะด้านบนเบลคิดไว้ในใจนะมันมีที่เป็นแบบว่าหญ้าเทียมทุกคนเห็นไหมหญ้าเทียมที่มันเป็นสีเขียวแต่เบลมันมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีออกเหมือนหญ้าที่แบบว่าเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะทุกคนเบลอยากได้แบบนั้นมาใส่ด้านบนนะคะทุกคนค่ะเบลก็เลยเลือกสีขาวแต่สีขาวมันไม่มีก็เลยเอาสีนี้แทนมันค่อยจะ balance กับสีหญ้าคาที่ว่าเบลเป็นมันเป็นหญ้าเทียมนั่นแหละทุกคนก็ เลยจะใช้สีนี้แต่พวกเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ย เบลอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะทุกคนว่าอ่ะสีโดดเด่นมันเด่นก็จริงนะคะทุกคนมันเด่นก็จริงแต่เบลชอบแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แนะนำสีว่าสีมันเด่นๆมันจะได้มองเห็นมาแต่ไกลๆเนาะเบลก็อันนี้ก็เข้าใจนะคะขอบคุณทุกคนมากๆแต่เรื่องสีคือเราเลือกไปแล้วแล้วก็ช่างทำไปแล้วมันอาจจะแก้ไขไม่ได้เนาะทุกคนแต่ตัวเบลชอบสีแบบคลาสสิกแล้วก็ไม่แบบว่าทึบหรือว่าไม่เจิดจ้ามันอาจจะไม่โดดเด่นแต่เบลคิดว่ามันก็ใส่สีหลังคาเข้าไปน่ะมันก็น่าจะสวยไปอีกแบบคือเราแต่งทางให้มันสวยงามนะด้านหน้าเนี่ยเราก็เทดินไปด้านบนใช่ไหมทุกคนเทดินด้านบนมันก็จะสูงแล้วก็ลูกค้าก็จะเห็นเราเห็นแล้วก็หยิบลูกชิ้นหยิบของหยิบ พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเบลจะปลูกดอกไม้แล้วเบลจะมีที่นั่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้ามันต่ำจนเกินไปนะทุกคนเราเทดินน้อยเนาะคิดดูว่าถ้าน้ำมันไหลมาอย่างเงี้ยดินมันก็จะยุบไปเรื่อยๆเราต้องเทไว้ให้มันสูงๆหน่อยอ่ะอันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วเพราะว่าดินมันยุบลงเรื่อยๆนะคะทุกคนอันนี้เทดินเบลก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเบลจะเล่าให้ฟังเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะทุกคนคือค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เบลทำเนี่ย2 คูณ 2 เมตรเนี่ยทุกคนเขาคิดราคา15ใบเทานะคะรวมทั้งหมดเฉพาะร้านที่ว่าเขาเอามาส่งเรานี่ก็คือ15ใบเทาและอันนี้ก็จะเป็นที่ว่าเขาเนี่ยยึดลงมาให้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตะปูหรือเหล็กนี่แหละที่เขาเจาะเข้าไปแล้วเขาก็ยึดใส่ร้านอีกทีหนึ่งเขาก็เชื่อมอีกทีหนึ่งนี่ก็คือเขาเจาะรูแล้วนะที่เบลชี้เข้าไปเนี่ยเขาทำไว้ทั้ง4มุมเลยนะคะมุมละ2ที่แบบนี้เนาะทุกคนก็แบบนี้เลยนี่แหละที่เบลถ่ายให้ทุกคนดูนี่คือเขายึดไว้แล้วไม่ปลิวไปแน่นอนทุกคนไม่ปลิวแน่นอนแต่พูดถึงว่าเรื่องภัยธรรมชาติขนาดแผ่นดินไหวเมื่อกี้ตึกสูงๆยังร้าวเลยทุกคนเอาอะไรนับภาษาอะไรกับของเราเนาะภัยธรรมชาติเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงหลังคาที่แบบว่าทำไว้อย่างดีช่างทำไว้อย่างดีอะไรเงี้ยภัยธรรมชาติมาเรา คำว่าเอาไม่อยู่มันก็เอาไม่อยู่จริงๆอันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่ถามว่าเขายึดไว้ไหมยึดไว้ทุกคนแล้วก็มันไม่ดิ้นไปไหนแน่นอนเพราะเขายึดไว้ทั้ง4มุมแล้วเนี่ยเบลก็ถ่ายให้ดูทั้ง3มุม4มุมเลยนะคะนี่แหละเขาก็ยึดไว้อยู่นะคะทุกคนเนี่ยเขายึดไว้แล้วนะมันก็ไม่แบบขยับเขยื้อนไปไหนนะทุกคนมันก็ปกตินะร้านมันก็ปกตินั่นแหละเขาก็ยึดไว้แล้วทุกคนก็คงเห็นเนาะ เรากลับมาที่เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยร้าน2คูณ2เมตรมันราคา15ใบเทาใช่ไหมมันราคา15ใบเทาถ้าเราทำ ร้านให้มันพอดีกับ ปูนซีเมนต์ที่เวล เทพื้นไว้มันก็จะเป็น3คูณ2เมตรหรือ3คูณ3เมตรเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆเบลให้เขาตีราคาว่าเท่าไหร่เขาถามเบลว่าอยากได้ประมาณยาวเท่าไหร่เบลบอกว่า2คูณ2เมตรเขาตีราคาให้เท่านี้บางที่2คูณ2เมตรเบลไปดูอีกที่หนึ่ง20ใบเทา22ใบเทาทุกคนมันมีอยู่ที่เดียวนี่แหละที่เบลไปได้มาก็คือ15ใบเทาไม่เกินนี้ทุกคนราคาไม่ได้แบบว่าถูกเลยราคานี้รวมช่างที่มาติดตั้งให้ พวกเหล็กพวกสังกะสีเนี่ยถ้าเป็นไม้อัดที่แบบที่เขาทำเคาน์เตอร์ให้อันนั้นน่ะแพงมากกว่านี้อีกนะทุกคนเบลก็เลยได้แค่ สังกะสีเมทัลชีทมาทุกคนนั่นแหละเนี่ยนี่ก็คือเรื่องหนึ่งนะคะเทพื้นที่เบลเทไว้ เกินคือช่างเขาบอกเบลว่าเขาอยากจะยึดร้านเข้ากับปูนซีเมนต์เบลก็เลยเทพื้นตอนแรกเบลว่าจะฝังดินแล้วก็เอาปูนซีเมนต์เทใส่เข้าไปเนาะแต่ช่างบอกว่าไม่เขาอยากจะ ยึดพื้นยึดร้านไว้กับปูนซีเมนต์เขาจะเจาะปูนซีเมนต์เทปูนซีเมนต์ให้มันหนาๆหน่อยอะไรอย่างนี้เบลก็กลัวว่าถ้าทำไว้2คูณ2เมตรพอดีเลยถ้าเขาเจาะหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ balance กันเบลก็เลยเทออกมากว้างหน่อยมันก็เลยร้านมันก็เลยดูเล็กทุกคนค่ะถามว่าเล็กไปมันเล็กจริงแต่งบประมาณมันมีเท่านี้จริงๆนะคะทุกคนถ้ามากกว่านี้เบลเองก็ไปไม่ได้เหมือนกันถึงจะมีพี่ๆ FC ช่วยนะคะเบลเองก็ไม่ได้ไปแบบว่าพี่ช่วยหนูช่วยคือพี่เขาก็หยิบยื่นให้ด้วยความเต็มใจอันนี้คือพี่เขายื่นให้ด้วยความเต็มใจนะคะเบลก็บริหารเงินอย่างดีแล้วก็ไม่ได้แบบว่ากักเข้าตัวเองทั้งหมดทุกคนค่ะเบลเองจะกักเข้าตัวเองทำไมก็คือร้านเนี่ยเราก็ทำ แจกแจงให้ทุกคนฟังอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกหรือมันจะเป็นในเมืองหลวงมันก็ไม่ต่างกันทุกคนราคามันก็ประมาณนี้ ช่างที่มาเทปูนให้เบลก็ต้องจ่ายเขา ช่างที่มาตัดปูนซีเมนต์หน้าบ้านให้ก็ต้องจ่ายเขาเพราะว่าเขาเอาเครื่องมือมาแรงเขาด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคนเราก็ต้องจ่ายเขา เบลอ่ะจะแต่งร้านเองนะทุกคนที่เขาเอามาให้เนี่ยก็คือเขาทำร้านไว้เรียบร้อยพวกโต๊ะพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดตกแต่งเองแล้วพวกหลังคาเราก็มาแต่งอีกหน้าบ้านหินเนี่ยที่เราซื้อมาใช่ไหมทุกคนรถละ300นะทุกคนรถละ3ใบแดง ใช้ไปแล้ว2รถเนาะเราต้องเทเพิ่มอีกประมาณ4รถมันถึงจะพอเหมาะกับไอ้นี่ถ้าเราเพิ่มอีก4รถใช่ไหมทุกคนมันก็แค่6ใบแดงกับรถที่มาเกียร์อีก ใบ50บาทประมาณนี้มันก็ไม่เกินนี้แต่ถ้าเรา ปรับร้านให้มันสั้นลงแล้วตัดกำแพงลงมันจะเพิ่มเป็น2เท่ามันจะเป็น1ใบเทากับอีก2ใบแดงมันจะเพิ่มเป็น2เท่าเลยแต่ว่าดินน่ะมันดีกว่าทุกคนมันจะ คิดถึงหน้าฝนเพราะถ้าหน้าฝนมาน้ำมันท่วมขึ้นมาจริงๆร้านที่ว่าเราเอาไปตั้งข้างนอกให้ลูกค้านั่งอ่ะมันจะจมไปในน้ำเพราะตรงนั้นมันเป็นแอ่งอยู่แล้วทุกคนมันเป็นแอ่งอยู่แล้วยังไงน้ำมันก็ขึ้นมาอยู่แล้วทุกคนค่ะยิ่งถ้าหน้าฝนน้ำผุดมาไหลมามันก็มาลงอยู่ตรงนี้อย่างเดียวถ้าเบลถมดินไปเลยมันก็จะไหลไปที่อื่นอ่ะอันนี้คือคำนวณแล้ว ไอเทดินมันถูกกว่านะคะทุกคนค่ะที่ทำให้มันถูกกว่าแล้วก็ที่ถูกกว่าแล้วก็คงทนกว่าด้วยนะทุกคนลูกค้าก็จะได้เห็นเราด้วยอะไรด้วยนะคะอันนี้เบลแจกแจงให้ทุกคนฟังเฉยๆนะไม่ได้แบบว่า ว่าให้ใครหรืออะไรยังไงตัวเบลเองเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะอันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครเลยนะเมื่อวานมันก็จะมี บางคอมเมนต์ที่หัวเราะขำขันเบลนะบางครั้งก็แบบว่า เบลไม่รู้หรอกว่าพี่คิดอะไรอยู่บางคนก็แบบว่า สิ่งที่เบลทำเนี่ยมันเหมือนห้องเก็บของมันไม่เหมือนร้านค้าเลยคำนี้ก็แรงไปนะคะมันก็แรงเกินไปเนาะเบลยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเนาะคนเราให้กำลังใจกันก็ดีไปอีกแบบนะมันจะพูดแบบนี้มันก็เกินไปนะคะเบลว่ามันก็เกินไปนะที่ว่า เหมือนห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนห้องเก็บของตรงไหนถ้าเรามีป้ายร้านค้าว่าเราขายอะไรบ้าง
จัดตกแต่งหน้าร้านให้มันสวยงามมีที่นั่งให้มันร่มรื่นอะไรเงี้ยมีดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะอันนี้คือเบลยังตกแต่งไม่เสร็จมันก็เลยดูแบบว่า เหมือนธรรมดาเกินไปนะคะทุกคนก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆแต่คนเราอ่ะมันก็ต้องตกแต่งกันไปเรื่อยๆจะทำให้มันแบบว่าปึ้งเดียวแบบเดียวยังไงคือความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะเบลเข้าใจทุกคนหวังดีกับเบลมากๆเลยนะคะเบลคำไหนที่มันแบบปรับปรุงได้เบลก็จะปรับปรุงเรื่องฝนเรื่องฝนสาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดความสูงอะไรเงี้ยเบลเป็นคนเลือกเองความผิดอยู่ที่เบลนะคะไม่ได้อยู่ที่ช่างอะไรเลยเนาะสูงนะมันสูงแน่นอนเพราะเบลเป็นคนเลือกเองนะคะถามว่าความร้อนนะมันร้อนไหมหน้าร้อนช่วงเมษานะทุกคนเบลก็จะเอา เนี่ยแหละ ด้านบนเบลก็จะหาแบบว่าอะไรมาบังไว้นะคะ ทุกคน บ่ให้มันฮ้อนจนเกินไป แล้วเรื่องเด็กๆจะมานั่งอยู่ข้างในนะทุกคน เบลหมายถึงว่าเด็กๆเขาก็เล่นอยู่ในบ้านเห็นไหม หน้าบ้านมันจะมีที่นั่งน่ะ น้องอนาเขาก็จะชอบเล่นอยู่ตรงนั้น แต่พี่อดินเขาจะชอบเล่นอยู่ในบ้าน เบลหมายถึงแบบนี้ไม่ได้ให้ลูกเข้ามาตรงนี้นะทุกคน เขาอาจจะเดินมาหาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ได้อยู่ใกล้ๆมองเห็นว่าอดินกับอนาเล่นอยู่ตรงนั้นประมาณนี้นะคะ ถามว่าลูกจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ไหมคือเข้ามาเล่นแหละ แต่ไม่เบลไม่ได้ให้มานอนตรงนี้ เพราะที่เบลขายของอยู่หน้าบ้านน่ะ เบลก็ให้ลูกเข้าไปนอนในห้องเปิดแอร์ให้อย่างนี้ เวลาเขาเล่นเขาก็เล่นอยู่หน้าทีวี หรือเล่นอยู่ข้างนอกอนาเขาก็จะชอบเล่นขายของอยู่ข้างนอก หรือเล่นกองทรายประมาณนั้นทุกคน แล้วเบลก็จะรดผักอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แล้วเราก็จะตกแต่งมีกระดงกระดิ่งนะคะ แล้วก็ มีอะไรสวยๆงามๆเนาะห้อยอยู่ตามร้าน เบลว่าสีนี้มันอาจจะตกแต่งง่ายด้วยซ้ำนะทุกคนนะ ความคือเรื่องสีอะเบลเข้าใจทุกคนนั่นแหละว่ามันสีอันนี้มันไม่ค่อยเด่นเบลก็รู้ว่ามันไม่เด่นแต่ คือมันความชอบมันไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเบลก็เข้าใจทุกคนว่าอยากให้มันเด่นๆอยากให้คนมองเห็นอะไรแบบนี้อยากให้เบลมีลูกค้าเยอะๆเบลเข้าใจก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่เบลก็เลือกไปแล้วทำไงอะมันเปลี่ยนไม่ได้เลยถ้าเราจะทาสีเพิ่ม โอ้ยมันก็ทาสีเอาไปก่อนเนาะถ้ามันไม่เด่นเราอาศัยว่าเราตกแต่งให้มันสวยงามก็แล้วกันเนาะตกแต่งภายนอกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบมีดอกไม้ร้อยเต็มอย่างเงี้ยมันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบนะเบลว่าใส่หลังคาไผ่หญ้าด้านบนมันก็จะดูคลาสสิกไปเลยนะเบลว่าถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนแหละสังกะสีนะแต่ว่าเราเปิดหน้าต่างเปิดประตูออกเงี้ยมันก็อยู่ได้นะทุกคนเราก็มันก็บ่ได้ร้อนเกินไปนะคะ ถ้าช่วงเมษาเนี่ยมันอาจจะร้อนมากๆก็จริงมันร้อนอีหลีและขนาดในตัวบ้านเบลยังร้อนเลย ทุกคนถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์ก็อยู่ไม่ได้จริงๆแล้วเห็นมาตอนเนี้ยทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่า ร้านที่เบลทำเนี่ยมันร้อนไหมถ้าเรามีหน้าต่างแล้วก็มีประตูข้างหน้าทุกคนว่ามันคิดว่ามันร้อนหรือเปล่า แล้วเบลก็เปิดประตูข้างหลังไว้ด้วย ตรงเนี้ยที่ปิดไว้ใช่ไหมเบลจะเอาเตาที่ว่าจะอบพิซซ่าน่ะมาตั้งมันก็ปิดไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าทำหน้าต่างออกอีกก็ได้ แต่ว่าช่างเขาคิดเงินเพิ่มไงทุกคนมันก็สิหลายเกินไปเนาะช่างก็เขาก็เอาแห้งคือกันเบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกินไปมันแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปริมาณงบประมาณให้ดีเนาะทุกคนบริหารเนี่ยมันดีบ่ซั่นเฮาก็ล่มบ่เป็นท่าเด้ถึงจะเป็นแสนสองแสนถ้าเราคิดไม่ดีคำนวณไม่ดี มันก็จะล้มไม่เป็นท่านะทุกคนค่อยๆตกแต่งไปเบลว่ามันดีกว่าอันไหนที่เราทำได้เองเบลก็อยากทำเองนะทุกคนบ่แม่นว่าเบลเป็นคนขี้งกเด้ถึงจะงกในตัวเบลเบลก็เก็บไว้ให้ลูกเบลเด้อเบลบ่ได้ว่า เอาไปสำมะเลเทเมาหรือว่าไปแบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้เบลไม่เคยเบลก็อยู่แต่บ้านอยู่กับลูกไม่เคยเป็นคนแบบนั้นเลยนะคะแต่สมัยก่อนนะไม่มีลูกอย่างเงี้ยเราก็ไปตามที่เบลเล่าแหละเบลก็ไปสำมะเลเทเมาของเบลเพราะเบลไม่มีใครไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรแต่อันเนี้ยเรามีสองชีวิตที่เราพาเขามาด้วยแล้วเราต้องรับผิดชอบนะคะ เรื่องรับผิดชอบลูกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเบลต้องทำคนเดียวเลยมันใจเบลสั่งเพราะว่าเบล สร้างเขามาแล้วทุกคนค่ะอยู่ในมือเฮาเราไม่ปล่อยให้ลูกเราลำบากแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งหน้างานที่เบลอยู่ตรงนั้นปัจจุบันนั้นเบลรู้เลยว่าไม่มีใครดูแลลูกเราได้เท่าตัวเราหรอกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เบลทำแล้วก็เบลก็ไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะอันไหนที่มันปรับเบลก็จะปรับนะคะทุกคนค่ะนี่แหละอันไหนที่เราทำเองได้เบลก็อยากทำเองเนาะทุกคนเฮ็ดเองมันก็ดีเด้มันถูกใจเราด้วยแล้วก็เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนนั่นแหละทุกคนถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราก็มีเครื่องทุ่นแรงอย่างเลื่อยอย่างเงี้ยเราก็มีเลื่อยที่แบบมันเป็นไฟฟ้าเราก็ตัดเลยไม้ก็อยู่ข้างหลังเยอะแยะของคุณตาเบลของลุงเบลของน้าเบลของป้าเบลแกก็เอามาไว้ตรงนี้เราก็เอามาใช้ได้เพราะป้าเบลบอกว่ามันเป็นบ้านของเบลแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะเบลก็เอาไม้ คือไม้มีเนี่ยทุกคนเราก็เอามาตัดแล้วก็เอาไป วางที่แบบว่าตรงชั้นแล้วเราก็จะได้โต๊ะที่มันสวยงามเอาผ้ามาปูมันก็จะสวยแล้วนะคะสำนันเลยเดี๋ยวเบลจะให้ทุกคนดูว่าตกแต่งออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงพวกร้านที่เบลเคยมีนะทุกคนมันจะเป็นเหล็กที่ว่าเอามาต่อกันแล้วเบลเอามาตั้งไว้มุมนี้นะทุกคนเบลมัดไว้อย่างดีเรียบร้อยความสูงเบลอยากให้มันสูงแล้วก็เบลอยากให้มันตั้งตู้ลูกชิ้นได้แล้วก็ให้คนมองเห็นว่าเรามีตู้ลูกชิ้น เรามีตู้ขายผลไม้เรามีที่ว่า น้ำกระเจี๊ยบหรือน้ำมะตูมอย่างเงี้ยเรามีที่แบบว่าน้ำแบบสวยงามอย่างเงี้ยเรามาตั้งหน้าร้านขนมตั้งอยู่หน้าร้านห้อยก็ได้อะไรก็ว่ากันไปเนาะมันก็จะดูว่าอ่ะมันไม่เหมือนห้องเก็บของแล้วนะมันเหมือนร้านค้าแล้วนะเรามีป้าย ตรงช่องลมเราก็ติดป้ายได้เราทำป้ายไปติดตรงถนนก็ได้ว่าเราขายอันนี้มีพิซซ่ามีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตมีน้ำมีลูกชิ้นทอดมีผลไม้สดมีขนมนะที่เบลจะขายอยู่ประมาณนี้มีไข่ม้วน ลืมไม่ได้ก็คือไข่ม้วนขายดีนะเด็กๆก็ชอบกินนะทุกคนลูกชิ้นทอดอย่างเงี้ยน้ำจิ้มเราก็โอเคเราทอดลูกชิ้นก็ถือว่าอร่อยนะเบลก็คิดว่าอ่ะมันก็คงจะไม่เหมือนห้องเก็บของอะเนาะฟังย่ำใด กะแท่งใจแท่งใจได้ค่ะทุกคนค่ะตั้งใจทำตั้งใจทำเนาะดูไปดูมาเหมือนห้องเก็บของหน้าบ้านเลยเขาว่าอย่างนี้แหละ กระแทกใจเบลอย่างแรงเลยทุกคนค่ะเสียใจเด้ มันก็คงจะเหมือนบ้านหลังนี้แหละทุกคนแรกๆก็เหมือนแบบว่าทุกคนก็กังวลเนาะว่ามันจะแบบว่าออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เห็นความแบบว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอย่างเงี้ยบ้านมันจะน่าอยู่ไหมจากบ้านมือสองบ้านมือสามมือสี่เนี่ยที่มันทรุดโทรมเก่าๆเนี่ยเราเปลี่ยนบ้านให้มันร่มรื่นน่าอยู่นะทุกคนแต่มันก็ต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลามันไม่ใช่ว่าทำแล้ววันหนึ่งมันจะเสร็จเลยนะคะร้านพี่เตยเหมือนกันแรกๆกับบ่มีอีหยังเด้ค่ะทุกคนตกแต่งไปตกแต่งมาเบลกลับมากี่รอบกี่รอบพี่ก็เปลี่ยนแปลงร้านตลอดจนว่าทุกวันนี้มีของเต็มร้านมันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียวนะทุกคนมันใช้เวลาเป็นหลายปีกว่าจะได้แบบนี้นะทุกคนมันบ่แม่นว่าง่ายๆเก็บเล็กผสมน้อยตกแต่งไปเนาะอันไหนที่เราเนี่ย ออกไปข้างนอกเดินออกจากบ้านเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะทุกคนอันไหนที่เรา DIY ได้เราทำเองได้เบลว่าทำเองมันก็ดีไปอีกแบบเบลรู้ว่ามันเหนื่อยแต่ว่าเบลก็จะค่อยๆทำไปนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมไม้เนี่ยไม้ก็เยอะเนาะที่หลังบ้านเราก็เอามา adapt เอาแบบนี้ความแข็งแรงตอนแรกเบลว่าเบลจะเอาอิฐมารองเนาะทีนี้เอาอิฐเข้ามาหลายๆอันมันก็เลยดูเป็นแบบรกๆไปทุกคนเบลก็เลยเอาออกก็เลยเอาเหล็กเนี่ยแหละมาตั้งบนเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามัดเอาเชือกมัดเอาแล้วทีนี้ก็เอาอิฐมาตั้งแค่ตรงกลางนะคะเพื่อยึดความแข็งแรงไว้นะคะเราก็เอาไม้มาประกบกันสัก2อันเบลอยากให้ตรงนี้มันมีแค่เล็กๆเพราะว่ามันมีสองฝั่งนะทุกคนเราเดินได้สองฝั่งไอ้ที่ยืดออกมาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะเราเอาห้อยผ้าห้อยถุงห้อยอะไรของเราก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าสิ่งของที่เบลซื้อมาเบลใช้ทุกอย่างอยู่แล้วทุกคนไม้ก็มีอีกเบลว่าเบลจะเอาไม้มาใส่อีกสักอันหนึ่งนะเดี๋ยวลองเอาตู้ลูกชิ้นเรามาตั้งดูก่อนว่ามันจะสวยไหมมันจะโอเคหรือเปล่านะคะไม่ต้องห่วงหน้าบ้านใส่ดินเข้าไปยังไงก็สูงสูงแล้วเฮาปลูกดอกไม้ไปเลยเบลเล็งดอกบานชื่นไว้แล้วทุกคนเบลเบิ่งแล้วในอินเทอร์เน็ตเบลชอบดอกบานชื่นทนแล้งทนฝนทนทุกอย่างเกิดเองได้ตามธรรมชาตินะคะ มันงามเบลจะเอามาทำให้มันเป็นทางเข้าสวยงามเลยทุกคนเอารอดูเถอะขนาดแปลงผักเบลตอนแรกทุกว่ามันไม่สวยนะว่ามันไม่สวยเลยตอนนี้เห็นบ่มันก็ยังงามเลยทุกคนขาแต่ว่าเราต้องใช้เวลาทำไปเรื่อยๆเนาะนั่นแหละเรื่องที่ว่ามันจะปลิวไปไหมมันบ่ปลิวดอกเพราะว่าเขายึดไว้กับปูนซีเมนต์อยู่แล้วเพราะช่างเขาบอกเบลไว้แล้วนะคะเบลโพสต์ไปทุกคนอาจจะไม่เห็นอ่ะอันนี้ก็คือถ่ายให้ดูแบบจริงๆแล้วนะทุกคนเนี่ยเราก็เริ่มจัดร้านกันเลยนะทุกคนบางทีมันดูเหมือนไม่ใหญ่นะมันดูภายนอกอาจจะไม่ใหญ่แต่เข้าไปข้างในมันก็ตั้งของได้เยอะอยู่นะทุกคนเบลก็จะทำให้มันตั้งของตั้งขนมได้เยอะๆนะทุกคนเนี่ยหน้าเคาน์เตอร์ของเราก็จะมีพวกตะกร้าขนม ด้านบนก็จะห้อยขนมด้านข้างเงี้ยห้อยขนมไว้เนาะทางหน้าก็เอาไปห้อยได้นะทุกคนเราก็เอาร่มมากางใช่ไหมแล้วก็เอาขนมไปห้อยได้นะขนมพวกที่ว่าเราทำเราซื้อมาจากร้านขายส่งมันก็จะเป็นขนมนมเนยเอาที่แบบว่าเอาชั้นไปวางก็ได้ข้างนอกอ่ะเบลว่านะนี่แหละทุกคนร้านมันก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนคิดว่ายังไงถ้าเบลพูดอันไหนที่มันไม่ดีหรือว่ามันผิดไปเบลก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเบลก็อยากอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วก็เข้าใจตรงกันนะว่าเรื่องที่มันจะปลิวไปมันไม่ปลิวแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องความร้อนนะเบลมีหน้าต่างตรงนี้อาจจะมาเย็นบ้างแต่ถ้าหน้าร้อนมาจริงๆมันอาจจะร้อนอันนี้ก็คือเรื่องจริงมันก็สิฮ้อนฮ้อนอีหลีล่ะค่ะอยู่ไสมันก็ฮ้อนเบิดนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนาะนี่แหละเอาแบบนี้บ้านๆไปก่อนนะคะเราก็ทาสีรั้วหน้าบ้านตกแต่งหน้าบ้านให้มันสวยงามมีแบบว่าร่มเงาให้ลูกค้านั่งอย่างนี้มันก็ดีเนาะเรามีเต็นท์ที่ว่าเราสีขาวสีน้ำเงินเราก็มาตั้งด้านข้างได้มันก็สิมองเห็นตกแต่งหน้าร้านสวยงามนะเบลว่ามันก็สิดีไปอีกแบบค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่แหละเบลก็ทำไปจนแบบมืดจนค่ำเลยนะทุกคนเบลก็เลยเอาที่เป็นแบบว่าตู้ลูกชิ้นมาตั้งลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเรามองดูข้างหลังก็ดูเหมือนแบบว่ามันแบบว่าต่ำไปนะเบลก็เลยจะลองเอาอิฐมาช้อนขึ้นให้แบบสักชั้นหนึ่งดูว่ามันจะสูงขึ้นไปไหมถ้าสูงเกินก็ไม่ดีเดี๋ยวเราเอาไม้มาใส่มุมนี้อีกสักอันนะทุกคนมันก็จะพอดีแบบว่ามีที่ตั้งน้ำจิ้มขวดน้ำจิ้มอะไรก็ว่ากันไปนะก็สวยงามไปอีกแบบนะคะด้านหลังของเบลเบลก็จะมีโต๊ะแล้วก็ตั้งเป็นพวกแบบตู้ที่อบมันจะเป็นอบพิซซ่าแล้วก็จะมีเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเตาแก๊สเรานี่แหละทอดเฟรนช์ฟรายใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เบลจะขายเบลซื้อมาแล้วก็คือขนมปังปิ้งที่ว่าขนมปังปิ้งทา น้ำพริกเผาหมูหยองอย่างนี้เป็นขนมปังเลอแป้งเอามาปิ้งนะคะก็ขายไปนะทุกคนอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนาะมีแบบว่าเรามีกาน้ำร้อนที่แบบว่ามีโอวัลตินร้อนกับช็อกโกแลตร้อนอย่างเงี้ยกินไปเย็นก็ได้ใครจะไปซื้อร้านพี่เตยมานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะมันก็ดีไปอีกแบบแต่ว่าเราค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆวางสินค้าให้มันพอเหมาะกับร้านเราที่เรา สั่งมานะทุกคน2คูณ2นี่ราคาก็ถือว่าโอเคแล้วนะถ้ามันแบบ3คูณ3 4คูณ4มัน ราคาแพงเกินไปเด้เบลเองก็บ่มีงบเนาะทุกคนค่ะอันนี้คือก็โชคดีที่พี่ FC มาช่วยนะคะตัวเบลตั้งไว้แค่15ใบเทาเนี่ยพอเบลไปถามมัน15ใบเทาเป๊ะเลยทุกคนเราก็เอาอันนั้นอะมาตกแต่งร้านอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็มาเทดินหน้าบ้านไปด้วยแล้วก็ตกแต่งในร้านด้วยนะคะทุกวันนี้เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยทุกคนเอ้ยเบลเองก็ เริ่มได้แค่นี้แหละ มันจะเยอะเกินมันก็บ่ดีเนาะ เรื่องสีเรื่องอะไรเข้าใจทุกคนนะคะ เบลเองก็จะตกแต่งให้มันดูเด่นๆ เหมือนที่ทุกคนว่าอะแล้วกันเนาะ เฮาก็ค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เบลก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเบลด้วยเนาะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้เรามาตกแต่งกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ